เราจะมาทำการอบรมสั้นๆ เกี่ยวกับเครื่อง Valleylab รุ่นใหม่ล่าสุดของเรา ซึ่งมีชื่อว่า Valleylab Force Triad ตอนแรกอาจจะดูน่ากลัวนิดหน่อย ขนาดใหญ่กว่าเครื่อง Bovie ที่ใช้อยู่ตอนนี้ แต่จริงๆ แล้วใช้งานง่ายมากเมื่อคุณได้ลองเรียนรู้มัน ดังนั้นเราจะขออธิบายแบบรวดเร็วเลยนะครับ อย่างแรกก็เสียบปลั๊กเครื่องก่อนแล้ว นี่คือสวิตช์เปิดเครื่องอยู่ตรงมุมนี้เลย เครื่องจะทำการตรวจสอบตัวเองเล็กน้อย ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 34 วินาทีเพื่อเริ่มต้นและเช็คระบบทั้งหมด คุณจะเห็นว่ามีหน้าจออยู่ 3 จอที่นี่ หน้าจอทั้งหมดนี้เป็นหน้าจอสัมผัส หน้าจอแรกนี้จะใช้สำหรับทุกอย่างที่เชื่อมต่อกับพอร์ต 2 ช่องนี้ หน้าจอตรงกลางจะใช้สำหรับพอร์ตโมโนโพลาร์และพอร์ตไบโพลาร์ส่วนหน้าจอด้านขวาสุด จะใช้สำหรับอุปกรณ์ไบโพลาร์กาเจอร์ของเรา เมื่อเราเปิดเครื่องแล้วคุณจะมีหน้าจอแยกกัน 3 จอแบบนี้ เวลาคุณจะใช้ปากกาคอตเตอร์ก็สามารถเสียบได้ทั้งที่พอร์ตโมโนโพลาร์1หรือ 2 และจะมีไดอะแกรมเล็กๆ แสดงให้เห็นว่าควรเสียบปลั๊กในทิศทางไหน โดยปกติแล้วจะต้องให้ขาสองข้างอยู่ทางขวาเสมอ คุณสามารถเสียบเข้ากับพอร์ตนี้หรือพอร์ตนั้นก็ได้ เมื่อคุณเสียบปากกาเข้าไปแล้ว หน้าจอสองจอที่เหลือจะกลายเป็นสีเทา ดังนั้นหน้าจอเดียวที่ใช้งานได้จะเป็นหน้าจอแรกนี้ เพราะนี่คืออันที่กำลังใช้งานอยู่ เราก็จะตั้งค่าต่างๆ เหมือนกับที่เราทำบนเครื่อง Bovie ปกติ สมมติว่าเราตั้งไว้ที่ 20 กับ 20 คุณยังสามารถเลือกใช้โหมดตัดบริสุทธิ์หรือกระแสผสมได้ด้วย ศัลยแพทย์บางคนชอบใช้กระแสผสม ดังนั้นคุณสามารถสลับไปมาระหว่างโหมดบริสุทธิ์กับโหมดผสมได้ เราจะปล่อยไว้ที่โหมดบริสุทธิ์สำหรับการตั้งค่า coag ก็จะเป็นโหมดมาตรฐานที่เรียกว่าโหมด Fulgurate หรือถ้าต้องการก็สามารถเปลี่ยนไปใช้โหมดสเปรย์ได้ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว จะใช้สำหรับผ่าตัดตับหรือกรณีที่ต้องการห้ามเลือดในบริเวณที่มีเลือดออกมากคุณก็สามารถเลือกใช้โหมดสเปรย์ได้ แต่โดยปกติศัลยแพทย์จะตั้งไว้ที่โหมด Fulgurate ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานสำหรับเครื่องนี้ไฟแสดงสถานะ REM ของคุณจะอยู่ตรงนี้ มีไฟแสดงสถานะอยู่บนหน้าจอนี้และจริง ๆ แล้ว ก็มีอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยแต่เนื่องจากหน้าจอนี้เป็นสีเทาคุณเลยมองเห็นไม่ค่อยชัด ดังนั้นจนกว่าเราจะติดแผ่นกราวบนตัวผู้ป่วยเครื่องจี้ไฟฟ้าก็จะยังไม่ทำงาน ดังนั้นถ้าผมพยายามกดปากกาจี้ไฟฟ้าบนมือของตัวเอง มันจะไม่ทำงานและไฟแสดงสถานะ REM จะขึ้น เพื่อบอกว่าผมยังไม่ได้ต่อกราว เพราะฉะนั้นเราต้องติดแผ่นกราวบนตัวผู้ป่วย คุณสามารถใช้แผ่นกราวแบบนี้หรือจะใช้แผ่นกราวที่คุณใช้อยู่กับสายแบบใช้ซ้ำก็ได้ แผ่นจี้ไฟฟ้าหรือแผ่นกราวจะต้องเสียบเข้าตรงนี้แล้ว พอเราติดแผ่นนี้บนตัวผู้ป่วย คุณจะเห็นว่าไฟจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว และเหมือนกันกับเครื่องอื่นๆ ของคุณถ้าแผ่นนี้หลุดออกระหว่างผ่าตัดสัญญาณเตือนเริ่มจะดังขึ้นแล้วเครื่องโบวิจะหยุดจ่ายไฟทันที ตอนนี้เราต่อกราวเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถผ่าตัดโดยใช้เครื่องจี้ไฟฟ้านี้ได้อย่างแน่นอน นี่คือหน้าจอแรก คุณจะมีพอร์ตโมโนโพลาร์หนึ่งช่อง และยังมีพอร์ตสำหรับสวิตช์เท้าสำหรับเครื่องจี้ไฟฟ้าที่ใช้เท้าเหยียบด้วย ถ้าคุณมีสายจี้ไฟฟ้าแบบโมโนโพลาร์ที่ใช้เท้าเหยียบคุณก็สามารถเสียบสายนี้เข้าตรงนี้ได้เลย แล้วที่หน้าจอตรงกลางนี้เราก็มีพอร์ตแบบเดียวกันกับตรงนี้อีกด้วย เมื่อคุณเสียบสายนี้เข้าไปมันจะไปที่หน้าจอที่ถูกต้องโดยอัตโนมัติ และหน้าจออีกสองจอจะกลายเป็นสีเทา ตอนนี้นี่คือหน้าจอที่ใช้งานอยู่ ตรงกลางนี้ยังมีพอร์ตไบโพลาร์ด้วยถ้าศัลยแพทย์คนไหนใช้ไบโพลาร์ก็เสียบสายไบโพลาร์เข้าพอร์ตนี้แล้ว มันจะไปที่หน้าจอไบโพลาร์โดยอัตโนมัติ ที่หน้าจอไบโพลาร์คุณสามารถเพิ่มหรือลดค่ากำลังไฟได้ตรงนี้สมมติว่าเราตั้งไว้ที่ 20 วัตต์ เครื่องนี้จริงๆ แล้วมีแอมมิเตอร์ในตัวซึ่งอยู่ตรงนี้ทางด้านขวา เราเคยมีแอมมิเตอร์รุ่นเก่าที่ต้องเสียบเข้ากับฟอสหรือซีซึ่งมันจะส่งเสียงเตือนขณะคุณกำลังจี้เนื้อเยื่อ แต่เครื่องนี้มีแอมมิเตอร์ในตัวอยู่ที่หน้าจอตรงกลางนี้เลย คุณสามารถ นี่คือสัญลักษณ์ลำโพงเล็กๆ ดูเหมือนลำโพงอยู่ตรงนี้ตอนนี้คุณจะได้ยินเสียงเตือนขณะใช้ไบโพลาร์ ถ้าคุณกดที่สัญลักษณ์ลำโพงที่มีเครื่องหมาย X ทับเสียงก็จะถูกปิด คุณยังสามารถเลือกโหมดกำลังไฟสำหรับไบโพลาร์ได้ทั้งแบบต่ำแบบมาตรฐานหรือแบบไมโคร โหมดต่ำเป็นค่าตั้งต้น และโดยปกติเราจะแนะนำให้ใช้โหมดนี้ ยิ่งคุณเลือกไปทางขวาตรงนี้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีแรงดันไฟฟ้ามากขึ้น และจะเกิดการกระจายความร้อนมากขึ้น ขณะใช้ไบโพลาร์ ดังนั้นเราจึงแนะนำให้ใช้โหมดต่ำกับไบโพลาร์ นี่คือหน้าจอนั้น และหน้าจอสุดท้ายจะเป็นสำหรับอุปกรณ์ไลเกเจอร์ของเรา นี่คือตัวอย่างอุปกรณ์ไลเกเจอร์แบบสองปล้อง นี่คืออุปกรณ์ไบโพลาร์ที่ใช้กับการผ่าตัดนรีเวชและศัลยกรรมทั่วไปหลากหลายประเภท โดยพื้นฐานแล้วคุณสามารถใช้อุปกรณ์นี้ในการปิดผนึกหลอดเลือดที่มีขนาดถึง 7 มิลลิเมตรได้ นี่คือตัวอย่างของอุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้ คุณจะเห็นว่าสายไฟหน้าตาแบบนี้ ปลั๊กจะเป็นสีม่วงด้านหนึ่ง และสีขาวอีกด้านหนึ่ง และจะมีบาร์โค้ดเล็กๆ อยู่ด้านบน จะมีจุดเล็กๆ ตรงนี้ที่นิ้วหัวแม่มือของคุณสามารถวางได้และบาร์โค้ดจะหันขึ้นด้านบน สามารถเสียบเข้ากับพอร์ตนี้หรือพอร์ตนี้ก็ได้พอคุณกดเข้าไปมันจะล็อกเข้าที่เอง มันจะตั้งค่าตัวเองอัตโนมัติเป็น 2 ขีดสีเขียว ซึ่งเป็นค่าพลังงานมาตรฐานของเรา ให้คิดว่าขีดเหล่านี้คือระดับต่ำกลางและสูง เราขอแนะนำให้ใช้ระดับกลางสำหรับเกือบทุกหัตถการ คุณหมอสูติบางท่านจะชอบใช้ 3 ขีดสีเขียว และพวกเขาจะขอแบบนั้นเองรวมถึงจะรู้ว่าปกติแล้วใช้ตั้งค่าไหน ดังนั้นเวลาคุณเสียบอุปกรณ์เข้าไปให้ถามศัลยแพทย์ว่าต้องการ 2 ขีดสีเขียว หรือ 3 ขีดสีเขียวแล้ว เขาจะบอกคุณเองว่าต้องการแบบไหน ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่อง LigaSure คุณสามารถเสียบอุปกรณ์ LigaSure ได้พร้อมกัน 2 เครื่อง กรณีเดียวที่ผมนึกออกว่าคุณอาจต้องใช้แบบนั้น ก็คือในการผ่าตัดมดลูกผ่านกล้องร่วมกับทางช่องคลอดที่คุณอาจจะใช้เครื่องมือแบบส่องกล้องกับคนไข้ด้านบน และใช้เครื่องมือแบบเปิดที่ด้านล่าง ทางด้านขวานี้จะเป็นตัวบอกความสว่างคุณสามารถเพิ่มหรือลดความสว่างได้ถ้าคุณอยู่ในห้องผ่าตัดผ่านกล้องแล้ว หน้าจอสว่างเกินไปคุณก็สามารถแตะตรงนี้เพื่อลดความสว่างลงได้ ส่วนไอคอนประแจเล็กๆนั้นจะเป็นฟีเจอร์สำหรับฝ่าย Biomed เช่นการอัปเกรดซอฟต์แวร์หรือฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านั้น ซึ่งโดยปกติแล้วคุณไม่จำเป็นต้องใช้งานเลย ถ้าคุณใช้แค่เครื่องมือ LigaSure ซึ่งเป็นอุปกรณ์แบบไบโพลาร์คุณจะไม่ต้องใช้แผ่นกราว แต่ถ้าคุณใช้ฟีเจอร์แบบโมโนโพลาร์ของเครื่องนี้ด้วยคุณจะต้องใช้แผ่นกราวอย่างแน่นอน โดยรวมแล้วนี่ก็คือส่วนหน้าของเครื่องนี้ อีกอย่างเดียวที่ผมจะแสดงให้ดูที่ด้านหลังก็คือจะมีแป้นเหยียบโมโนโพลาร์มาตรฐานเหมือนที่คุณคุ้นเคยอยู่ตรงนี้ ซึ่งมีทั้งโหมดตัดและโหมดห้ามเลือด และยังมีแป้นเหยียบไบโพลาร์อยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งทั้งสองอันนี้เสียบเข้ากับเครื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วตรงด้านหลังนี้ก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียง